ธุรกิจเครือข่าย สำเร็จได้จริงๆเหรอ ถ้าคุณไม่มีองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ มีอะไรบ้างครับ ข้อแรก ถ้าคุณเป็นแม่ทีมและ มาพร้อมกับบริษัทเปิด อาจจะมี 3-4 คน 5-6 คนที่มาพร้อมกันกับบริษัทแล้วจะอยู่ บนสุดของบริษัท นี่เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับลองฟังดูผมเล่าจากประสบการณ์12 ปีที่ผมทำมาแบบเต็มที่ครับ นั่นข้อแรกนะครับ นั้นถ้าไม่มาพร้อมบริษัท แต่ถ้ามาทีหลังก็ มาพร้อมกับทีมของตัวเองซึ่ง มีทีมมาแล้ว มาถึงก็สามารถ แพ็คประกอบร่างกันแล้วก็สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างรวดเร็ว อันนี้คือสิ่งที่ผมเห็นมาตลอด แต่ไม่ใช่ว่า จะเป็นไปไม่ได้นะครับ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ สำหรับผมนะครับที่ผมมองมา12 ปีผมทำมา โอเคสำหรับผมผมยังไม่สำเร็จครับ แต่ผมว่าผมมองเห็นช่องทางที่จะทำให้เราได้ตังค์ ส่วนวิธีการที่จะทำให้เราได้ตังค์นั้นนะ เดี๋ยวผมจะมาคุยให้ฟังนะครับ ในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับว่า ถ้าคุณ มีองค์ประกอบอย่างที่ผมว่าเนี่ย คุณมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จ มีทีมของตัวเองมาหรือไม่ก็ มาพร้อมกับบริษัทเปิด แน่นอนครับคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน 100% นะครับ แต่ถามว่าคุณมีหรือยัง เพราะคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาเป็นคนใหม่ ที่เข้ามา เพราะฉะนั้นคนใหม่เราต้องทำวิธีการแบบคนใหม่ครับซึ่งผมมีวิธีการครับ อาจจะเป็น วิธีการหนึ่งที่ทุกท่านอาจจะเอาไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจเครือข่ายไหนครับใช้ได้หมด เพราะว่ามันก็เหมือนกันครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ